ปัญญาแทรคเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะขอนำเสนอเป็นรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ รุ่น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คันนี้นะคะขนาดแรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ แรงม้านะคะ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ โฟร์ wheel ค่ะ เหมาะกับงานที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ หรือว่าเข้าสวนเข้าร่องอ้อยนะคะ ใช้งานได้เลย สภาพสวยๆเดิมๆเลยค่ะคันนี้ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ปีจดทะเบียนนะคะ ปี สองห้าหกศูนย์ ค่ะ เรามาดูชั่วโมงการทำงานนะคะ คันนี้ ทำงานน้อยนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อย ชั่วโมงค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ สนใจก็เข้ามาชมเข้ามาทดสอบสินค้าตัวจริงได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเรามีชุดอุปกรณ์ให้นะคะ เป็นโครงกันอ้อยและโรตารี่นะคะ ราคาเบาๆค่ะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ คูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะคะ สนใจก็เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงได้นะคะ พิกัดร้านนะคะ อยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี ซี พี บ้านท่าค้อ ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับที่หน้าร้านได้เลยนะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด ค่ะ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติม ขอคลิปวิดีโอเพิ่มเติมก็ได้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ